ครับสวัสดีครับ วันนี้ เราก็มากับ ช่องพาเที่ยวพาเพลินนะครับ วันนี้มา ตรงวัดจุฬามณีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วง 2 ทุ่มนะครับ วัดจุฬามณีก็เป็นอบต.บางช้างนะครับ อยู่เขตอัมพวานะครับ สมุทรสาคร สมุทรสงครามหรือสาครนะฮะ ใคร รู้ก็ ช่วยบอกทีนะครับตอนนี้กำลังเป็นวัดที่ สายมูนะครับชอบมาเที่ยว ขอพรพระท้าวเทพสุวรรณนะครับ อันนี้ก็เหมือนมีงานวัดกันเลยนะครับวันนี้ คนเยอะมากเลยนะครับ เดินทางจากกรุงเทพก็ประมาณสัก ชั่วโมงนิดๆนะครับ87 กิโล เป็นคืนวันอาทิตย์ด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห บรรยากาศเดี๋ยว ต้องใช้อะไรถวายใช่ไหม คนเยอะครับคนเยอะ
เมื่อไหร่ก็ได้ ขอให้ท่านมีความสุขโชคดีร่ำรวยรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะขอเชิญทุกท่านร่วมแบ่งปันน้ำใจ ผู้ส่งเสริม
<laughs> คนเขามานิยมมาขอ นี่เลยครับ ขอพรท้าวเทศสุวรรณนะครับ องค์จริงนะครับ
เอาได้เลยค่ะเอาเข้าอยู่ภาพงามของคุณพี่ทั้งนั้นเลยนะคะ สวยที่สุดเลยนะคะที่วัดของเราอย่าย้อนสอนขึ้นมาค่ะ ระวังน้องด้วยนะคะแบบนี้นะคะทูบวางได้ค่ะเอาดอกไม้วางไว้ก่อนก็ได้ค่ะที่โต๊ะแดงนะคะเอาดอกไม้วางไว้ที่โต๊ะแดงแล้วพาน้องไปปักธูปตรงนู้นเลยนะจ๊ะน้องจะได้ปักธูปได้ด้วยนะจ๊ะ โต๊ะแดงค่ะโต๊ะแดงแดงนิดเลยนะคะดูกำแพงเอาแดงไว้ก่อนค่ะ ดูกำแพงขอแดงไว้ก่อนค่ะ แล้วถ่ายรูปนะจ๊ะตรงนี้นะจ๊ะน้องสาวสุดสวยลูกสาวสุดน่ารักนะจ๊ะ เอาเลยนะคะ
คนเยอะครับคนเยอะ นี่ขนาดกลางคืนวันอาทิตย์นะครับเนี่ย คนเยอะมากเลยนะครับ
นี่มีสีนี้ยังไม่ได้เอาไป สีรุ่นเนี่ยแต่ว่าพอสีรุ่นเนี่ยแต่ว่าไอเนี่ยมันจะมีสองสีอันนี้ก็จะมีสองสี ตอนนี้ เล็กทอนห้า สาธุนะครับพี่ เอาแขวนได้ นะทำบุญ300 บาทเรียนเชิญ ลูกโป่งลูกโป่ง <laughs> ขยับหน่อยลูกโป่ง ทำบุญ300 บาทนะฮะ หน้ากองในการนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เป็น500 บาทครับ
อันนี้นะครับเมื่อกี้เป็นด้านหน้าอันนี้เป็นด้านใน ตรงด้านในนะครับหลัง
ไหว้เสร็จแล้วขอพรเสร็จแล้วนะครับถ่ายออกมาบ้างครับอย่าไปยืนแออัดข้างในนะครับเพราะพื้นที่ข้างในมันแคบนะครับ ไหว้เสร็จแล้วออกมาด้านนอกเลยนะครับออกมาด้านนอกเลยนะครับอย่าไปแออัดด้านในนะครับเพราะพื้นที่ข้างในมันแคบนะครับขอความกรุณาร่วมมือด้วยนะครับ
อันนี้ก็องค์ใหญ่นะครับ องค์นี้ก็สูง5 เมตรนะฮะ
อย่าไปเบียดด้านในนะครับเพราะพื้นที่ข้างในมันแคบนะครับ
อยู่ทางด้านหลังนะครับเนี่ยตัวนี้ ตรงนี้
อย่าเบียดนะครับไม่ต้องแย่งกันนะครับวันนี้มาถึงวัดจุฬามณีแล้วนะครับมาถึงองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับยังไงก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรท่านได้แน่นอนนะครับทุกคนต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับยังไงท่านได้แผ่เมตตาแน่นอนนะครับ ขอความกรุณานะครับอย่าไปเบียดด้านในนะครับ ถ่ายรูปมาถ่ายข้างนอกก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับยังไงท่านได้แผ่เมตตาทุกคนนะครับ เพราะข้างในมันเบียดนะครับเจ้าหน้าที่ทำงานลำบากนะครับ ขอความกรุณาเห็นใจเจ้าหน้าที่คณะศิษยานุศิษย์ของวัดจุฬาด้วยนะครับทั้งวันทั้งคืนนะครับแกก็ไม่ไหวนะครับ ขอความกรุณานะครับเห็นอกเห็นใจด้วยนะครับ ขอความกรุณานะครับสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับที่มาถึงวัดจุฬามณีนะครับมาขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ไหว้เสร็จแล้วขอพรเสร็จแล้วนะครับออกมาด้านนอกเลยครับอย่าไปแออัดด้านหน้าด้านในนะครับเพราะเนื้อที่ด้านในมันแคบนะครับ อย่าไปเบียดกันนะครับข้างในข้างหน้านะครับ
จุดนี้ก็เป็นจุดด้านในนะครับเนี่ยด้านในของ องค์ท้าวเทศสุวรรณที่องค์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับเนี่ยอันนี้ องค์สูง5 เมตรนะครับแต่ด้านหน้านี่ก็เป็นองค์เล็กนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นองค์ใหญ่นะ องค์ใหญ่มากนะครับ ส่วนนี้นะครับ วันนี้ ช่องเราก็พาท่านผู้ชมมา วัดจุฬามณีนะครับอันนี้เป็นด้านในนะครับเป็นหลังโบสถ์นะ มันมีอยู่2โซนนะครับโซนด้านหน้าก็คือเป็นองค์เล็กนะครับ ด้านในก็เป็นองค์ใหญ่นะครับมี ท้าวเทศสุวรรณอยู่2จุดนะ จุดนี้เป็นจุดองค์ใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่สายขอพรก็มาทำบุญเสี่ยงเซียมซีกันนะครับ เนี่ยครับ พอขอโชคขอลาภแล้วก็มาเสี่ยงโชคเลยนะครับเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ ก็มีคนขายหวยเยอะลองส่วนนี้ บรรยากาศคึกคักนะครับใครเสี่ยงโชคได้ก็ดี อันนี้ก็ เป็นการทำบุญอะไรเนี่ย
ถุงใช่ไหมคนละร้อยร่วมกันถ้าพี่มาหลายๆคนก็รวมๆกันข้าวสารถุงหนึ่ง200ให้น้องหมาแมวทาน
ไอ อันนี้เป็นทำบุญอะไรครับ
ช่วยเหลือน้องหมาแมวครับที่ชลบุรีบางสะเลพี่มาด้วยกันหรือเปล่าพี่อ๋อมาครอบครัวเดียวกันนะรวมๆกันได้นะพี่นะ
อ๋อ
ก็ได้เลยค่ะ แต่ว่าหนูชวนแบบนี้นะ ถ้าไม่ติดขัดอะไรอะค่ะ ช่วยอาหารหนึ่งกระสอบให้น้องได้ไหมมีของที่ระลึกเป็นเสื้อยืดด้วย พี่มาสี่คนช่วยเป็นโครงการนี้ได้ไหม
อันนี้โครงการอะไร เลี้ยงหมาอาหารหมาอาหารแมวนะ เป็น
อ๋อจูเนียร์
พวกหมาแมวจรจัดเหรอครับ
เป็นหมาแมวที่ถูกทิ้งถูกจับมาจากเทศบาลครับดูแลโดยที่
อ๋อครับ
ที่จังหวัดชลบุรีอยู่บางสะเลอันนี้เป็นเพจของเราครับพี่
อ๋อ
ใช่เนี่ยครับเราก็ดูแลทางรักษาน้องดูแลน้องจนจบอายุขัยของน้อง
อันนี้มี ไอช่องติดต่อไหม
นี่ครับเพจของเราพี่
เพจอะไรครับ
นี่ครับ
อ๋อนี่ครับใครจะทำบุญได้นะครับบางสะเล
บ้านสะพานบุญบางสะเล ใช่อ๋อนี่พี่ไลฟ์สดเหรอครับ
ครับ
ชื่ออะไรล่ะคะ
พี่เสร็จ
เดี๋ยวเราก็ช่วยกระจายนะครับใครจะทำบุญก็ร่วมกันได้ตามเพจนี้นะครับโอเค น้องหมาน้องแมวนะครับ โอเค
สะพานบุญนะคะฝาก
ขอบคุณพี่ๆมากนะครับขอบคุณนะครับร่ำรวยร่ำรวยเดินทางปลอดภัยกันนะพี่
นี่นะครับเดินตรงมาทางนี้เลยนะครับ
เมื่อกี้เราก็ทำบุญให้อาหารหมาแมวนะครับ เกี่ยวกับ เลี้ยงพวกหมาจรจัดนะครับใครที่ชีวิตติดขัด ก็สามารถที่จะมาทำบุญให้กับน้องหมาน้องแมวได้นะครับตามเพจ ในติดต่อช่องนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับของวัดจุฬามณีอ่ะเดี๋ยวเรา พาท่านผู้ชมเดินออกเลยกว่านะ ชั่วโมงเดียวจากกรุงเทพเป็นวัดที่สวยงามนะครับท่าน จะมาตอนเช้าหรือตอนกลางคืนก็ยอมได้นะครับ เขาเปิดอยู่24 ชั่วโมงนะครับเนี่ย ของกินเพียบเลย อันนี้เป็นตัวอุโบสถนะครับสวยงามมาก เป็นวัดหนึ่งที่คนกำลังนิยมมาเนาะ ในช่วงนี้ ในส่วนนี้ก็ กำลังเดินออกนะครับ ออกจากวัดนะครับแต่ เมื่อกี้เราไปหลังโบสถ์ หลังโบสถ์ตรงนี้นะครับหลังโบสถ์มา ทีนี้ เรากำลังจะออกนะ อ๋อนี่ มีที่จอดรถด้านในนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะ แต่ถ้าเป็นกลางวันก็ไม่แน่นะครับที่จอดรถก็อาจจะไม่มีนะครับท่านผู้ชม อันนี้เมื่อกี้เรา ไปองค์ใหญ่มาแล้วตอนนี้เราก็จะมาองค์เล็กๆอันนี้ จากด้านหน้า อันนี้ก็เป็นองค์จาก ด้านหน้าเลยนะครับ ในโซนนี้เป็นองค์ด้านหน้า อันนี้เป็น องค์เล็กครับ วัดองค์จุฬามณีตรงส่วนนี้เป็นเช่าพระนะครับพระ วัตถุมงคลหรือพระของวัดจุฬามณี เอาเสียงดังมากเลยครับ
อันแน่นอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรนะ
นะอย่ายืนขวางกลางถนนนะจ๊ะ ใครจะเดินทางซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวาอย่ายืนกลางถนนนะครับคนที่เดินเข้าก็ติดท่านนะครับคนที่เดินออกก็ติดท่านนะอย่ายืนกลางถนนนะครับเพราะฉะนั้น
อันนี้ จุดเล็กๆนะครับ
ใครที่ไหว้เสร็จเรียบร้อยองค์ใหญ่หลังโบสถ์ท้าวเวสสุวรรณจุดที่2ไปได้เลย
อันนี้ก็ เดินออกจากวัดแล้วนะครับเนี่ย
อยู่หลังโบสถ์ไปได้เลยนะครับ ขออนุญาตนะ ไปองค์ใหญ่ก่อนนะไปด้านในก่อน
คนเยอะจริงๆครับ บางคนก็มีภาพยนตร์ โอเคนะครับวันนี้เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว นะครับใช้เวลาไม่นานครับแป๊บเดียว ทางไปตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถนะครับ กว้างขวางนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีที่จอดรถนะ บรรยากาศโดยรวมครับนี่ท่านผู้ชม ช่องเราก็ จะพาท่านผู้ชมไปในที่ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ สถานที่ท่องเที่ยวดังมั่งนะครับแล้วก็ท่านที่ไม่ได้เคยไปก็ติดตามช่องเราไปได้นะครับ วันนี้ก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปกับ ท้ายคลิปแบบนี้นะครับในบรรยากาศคนเยอะมากนะครับของวัดจุฬามณี โอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องพาเที่ยวพาเพลินด้วยนะครับ